เอาละค่ะขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์นะคะ ในช่วงชิงช้าสวรรค์ Contest ในบรรยากาศฤดูใบไม้ผลิในรอบเพลงเร็วนั่นเองค่ะ
S ครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ในรอบเพลงช้าไปนะครับ น้องๆวงดนตรีทุ่งนะครับจากคณะเภสัชศาสตร์นะครับก็ทำคะแนนนะครับนำมาเป็นอันดับหนึ่งถึง เก้าจุดหก คะแนนเลยทีเดียวครับ
โอ้โหคะแนนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะคุณโน้ตและค่ะในในในรอบสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะได้รู้แล้วนะคะว่าใครจะเป็นแชมป์ใน ประจำฤดูใบไม้ผลิในปีที่เจ็ดของเรากันค่ะ
ครับสำหรับแชมป์แต่ละฤดูนะครับก็จะได้รับถ้วยรางวัลประจำฤดูพร้อมกับทุนการศึกษามูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะครับเรายังจะเอาที่หนึ่งของแต่ละฤดูและรองแชมป์แต่ละฤดูนะครับมาแข่งขันกันครับในรอบไขว้เพื่อค้นหา Champ of the Champ พร้อมกับชิงทุนการศึกษามูลค่าหนึ่งร้อยบาทครับ
บาทนั่นเองค่ะ ค่ะและในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ การแสดงของคณะเภสัชศาสตร์ในรอบเพลงช้านะคะก็เป็นที่ประทับใจของคณะกรรมการและก็คุณผู้ชมเป็นอย่างมาก
นักร้องนำนี่แบบอยากจะบอกว่าเสียงหวานมากครับ
เสียงมากเสียงหวานมากเลยทีเดียวค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะในเพลงเร็วนะคะการแสดงของเขาจะนำเพลงอะไรมาให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันนะคะตัวจุ๋ยเองก็อยากรู้แล้วล่ะค่ะ
อ่ะ งั้นเราอย่ารอช้ากันดีกว่านะครับผมว่าขอเชิญน้องๆส่งบทเพลงด้วยครับ แม่วันนี้ชุดเหลืองทอง
แต่งเต็มกันทีเดียว
มาเต็มสวยมากครับน้องๆจากคณะเภสัชศาสตร์นะครับ อ่ะนะครับสำหรับคณะเภสัชศาสตร์นะครับวันนี้ก็ขอส่งบทเพลงในรอบเพลงเร็วด้วยบทเพลง ท้ารักครับ
การแสดงของพวกเขาจะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนพวกเราอย่ารอช้ากันเลยค่ะขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้ว
ได้เลยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มวนซืนวันฝ่าไหมนะครับ วันปีใหม่ของเฮาหอบลูกจูงหลานกันเข้ามานะครับ มาเล่นงานเฮ็ดบุญกันวันปีใหม่ อันอย่าลืมนะครับอีกสามมื้อนะเขาสิฝังลูกนิมิตอะไรดิเขาเสร็จบทไหมเนาะเออมาใส่ซองเฮ็ดบุญกันได้ยี่สิบบาท กินข้าวปุ้นได้เหมือนมือละครับ ผู้ใดนะครับเมื่อยๆแม่ค้าสองคนเขามาขายของคุณไปซื้อน้ำเพลินเด้อ
แต่ใจสิแน่จริง อย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา จะเราเป็นต้องแซวว่าแจ๋วว่าน่าลุ้นจริงหรือคะท่านคนกลัวคุณจะครางอิงอยากลองก็บอกเลยเปิดเผยสิแน่จริงอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้า เสือปืนวายใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านกลเม็ดเสร็จคนอื่นเขาหน้า อย่าคอยมองจ้องกันนะเกลียดฉันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่ดูพี่ต้องฉันนะพี่นั้นทำเกรงกริ่งอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรง ไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้า เสือปืนวายใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านกลเม็ดเสร็จคนอื่นเขาหน้า อย่าคอยมองจ้องกันนะเกลียดฉันหรือว่ารัก ถ้ารักก็บอกรัก ไม่รักก็บอกยิง แต่ดูพี่จ้องฉันนะพี่นั้นทำเกรงเกรง อย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเราก็รักกันมา เรารักกันมา เอามาเอามาเอามา